อ่ะคุณผู้ชมไปที่ระยองค่ะ ระยองเขาเชิญชวนมาเที่ยวงานวันสุนทรภู่กวีโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มุ่งรำลึกเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของสุนทรภู่และรับชมการแสดงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ ที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่ตำบลกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองแถลงเตรียมจัดงานวันสุนทรภู่กวีโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้ค่ะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ในงานนะคะจะมีพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของท่านสุนทรภู่มีการแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ตระการตา การแสดงพื้นบ้านแล้วก็ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมของชาวระยองอันล้ำค่าที่หาดูได้ยาก และก็ยังมีการประกวดต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงของศิลปินแห่งชาติอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินเหล่าดาราพร้อมทั้งบูธจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มและสินค้าต่างๆมากมายค่ะท่านผู้ว่าบอกว่าเนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของสุนทรภู่จังหวัดระยองจึงได้กำหนดจัดงานวันสุนทรภู่ขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้เยาวชนประชาชนได้ร่วมกันรำลึกเกียรติคุณยกย่องเชิดชูท่านสุนทรภู่ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกและยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เห็นและตระหนักถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ผลงานของสุนทรภู่พร้อมทั้งร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทยเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะการพัฒนาอนุสาวรีย์เบื้องต้นค่ะเตรียมจัดสรรงบประมาณมาพัฒนาปรับปรุงให้มีความทันสมัยสวยงามและทำอาคารครอบไม่ให้รูปจำลองสุนทรภู่นั้นตากแดดโดยที่จะมุ่งเพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มาท่องเที่ยวค่ะ